ก็สวัสดีครับ พบกับผมแล้วนะครับ ช่างนิ่มโคกหนองนาวันเดียววันนี้ผมก็ จะมาตรวจความเรียบร้อยของพื้นที่นะครับก็ แต่ว่าช่วงหน้าฝนก็จะเก็บงานยากนิดนึง แต่เราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะตรวจดูความเรียบร้อย ไม่เรียบร้อยแล้วก็ ให้น้องไปเก็บนะครับ ทีนี้รู้สึกว่ามันก็เรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดี พี่ภาพมา นู่นตรงนั้นโตนิดหนึ่ง
ใช่เหรอ
นู่น เอาเจาเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็รีดรีดนิดนึงมันไม่เนียนอ่ะมันไม่เนียน นิดนึง ก็จะตรวจความเรียบร้อย ดู
ไหน ตรงไหน
อีกไปหน้าอีกไปหน้าอีก
เย้
ถอดเลยรองเท้าถอดเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่ไอ้ตรงข้างหน้านั่นที่บวมๆอ่ะเออนั่นแหละตรงขาตรงขานั่นแหละ เออทำไมเนียนๆอ่ะ ไม่เอาเสียมเลยเนาะเสียมขูดๆเนียนๆอ่ะ เออนั่นแหละ เก็บแล้วเดินออกมาเลยตรงนั้นเก็บเดินออกมาเลย เก็บถอยถอยแล้วเดินออกมาเหมือนแมคโครเก็บอะถอยเออปาดปาดเก็บแล้วเดินออกมา เออ เออมือ
ทำไปเอ้าพอใจยัง
โอ้
มีแล้ว
อ้อ
กลับบ้านแล้ว
ไปไหนจ้ะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน โอ้สุดยอดแล้ว
โอนเงินด้วย100
โอ้เบิกเงิน100กลับมาเลยยอมเลย
ค่ารถ
โอ้ มือ
ไปแล้ว
อุตส่าห์จะเก็บเดี๋ยววันหลังให้ช่างเขียวก็ได้เหลืออีกคนนึงไม่ได้หรอก